สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องแล้วจ้า ไม่ใช่ติ่งวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Funny Moment Stray Kids ถูกต้อง ไม่ได้ไม่ได้ทำมา
สักพัก
สักพักหนึ่งเพราะอะไรเราก็ไปทำแบบ Stray Kids Code ไว้ต้องวาไรตี้ต่างๆ แต่วันนี้เนี่ยเรากลับมาทำนะครับ Funny Moment ของน้อง Stray Kids อีกแล้ว ทุกคนก็ต่างเรียกร้องมาว่าอยากอยากให้เราทำอีก
Funny Moment อีกได้ไหมคะ
จัดให้แล้วนะครับวันนี้และแน่นอนว่าเราก็นำคลิปมาจากช่องเดิม
นั่นก็คือช่องคิมจิ
จิ คิมนั่นเอง
Thank you so much
นะครับผมอยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไง
จะหาแค่ไหนนะคะ
ถูกต้องแต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ และสามารถสมัคร Membership ได้
เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ถูกต้อง
ค่าอยู่ค่ายานะคะ
ฝาก Stay ทุกคนด้วยนะครับ Membership ก็คือสามารถดูคลิปได้ก่อนใครแล้วก็ไม่ต้องย้ายแอปให้วุ่นวาย
มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ที่ playlist membership นะจ๊ะ
ใช่ครับผมพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
오늘은 창빈 살론.
ซาลอน
오늘 무대는 제가 직접 머리를 하고 갈 거예요.
อ่า
Volume เพิ่ม volume เพิ่ม volume
망했어요. 얘는 보통 카메라가 아닙니다.
อ่า
아, 제가 준비한 게 있어요. 어, 무엇을 준비했는? 나비? 아닙니다. 나비처럼 보일지 몰라도 나비야.
อุ้ย
반딧불.
เออบุ๊กไอเอเขาเป็นเขาเป็นผู้นำเป็นแกนนำเลิศ
เอ็มเอ็มมิวสิกเออ
เห็นไหม
น่ารักหล่อด้วย
후루룩 뿅 하면 날아갈 수 있어요. 나의 사랑이 온단 말이야. 후루룩 뿅! 자기야! 자기야! 이거 아니? 이거 자기였어. 천사백점 아니야? 나보다 못하지 않을까? 어? 나보다 오래 할 수 있어.
얼마나 쓸데없는 자존심 세우는 건 좋지 않아요. 또 자기 스타일 맞춰서 그냥 열심히 하면 되거든요. 그렇죠?
형, 나 푸시업 배틀부터 배틀부터
형 자존심,
푸시업 배틀부터
자존심 싸움. 네, 건강하게 우리 모두 자연 삽시다.
น่ารักจังเลยอ่ะ
아니 못하겠어 진짜로. 왜 이렇게 이래서 살면 안 돼?
에라오.
와!
อุ้ยชอบ
จริงตรงนี้
A few moments later.
다 같이 그렇게.
เออ
เออ
Why am I here?
아이고 실수를 너무 많이 넣었네. 아이고 아이고.
น่ารักจัง
โอ๊ย
โอ้ยน้องพัน
พันน้อง
아 이거 아 이건 마네킹 같아요. 아니야, 진짜 찐이야. 지금 왜냐면 봐봐, 찐이라 했지.
어, 발이 발이 계속 굳어 있어가지고 나 진짜 가짜 줄 알았네 진짜.
อุ้ยน้องอุ้ยน้องกลัวไฟกลัวไฟช็อต
เออ
เออ
에이, 치킨 해 먹으면 안 되냐? 왜 치킨? 치킨 있고.
น่ารักจัง
삼백이십 번.
เอ้ยนี่คือน้องน้องหมาของฮยอนจินใช่
야! 아, 저기 만들어진다.
사람이 이 코드를 연주해야 코드를 얻을 수 있습니다.
뭐라? 아우.
일, 이, 왜 저래? 미친 거야?
아는 노래 한 번만 완주해주세요. 오케이, 알겠습니다. 제가 자신 있죠, 이것도.
เอ้ย
ชอบมาก
ตอนตอนสีผม
그냥 천재예요.
แต่เห็นไหมเห็น
아, 나 진짜.
พี่บังชานเออ
아, 왜 자꾸 저게 나냐고.
น่า รักจังเอ้ย
난 이렇게 산이 있다고.
ใช่
현진이.
จินนี่
나 있어요. 고코카 고코카.
어, 야, 불이 켜지는데? 어, hi. 어.
불 왜 켰어?
어.
Oh my god.
What are you doing, 승민?
네, 오늘 이렇게
나와라, 미쳤다!
뭐, 뭐라고
바람 일으키기! 미쳤다! 바람 일으키기! 프라이 치킨!
Oh my god.
Oh my god.
Meanwhile.
เอ้ยใน StrayKids โค้ด
You're half fifty-two next year.
เฮ้ยมันชอบมาก
우리 한다 생각해, 그냥.
อุ้ย
เฮ้ย
뭔가 랩할 것 같은 기분. 야, 야. 랩하는 자세가.
Show me what you got. Show me.
야, 국기 one top.
Hey, show me.
Yo, yo, 김승민.
Uh, show me what you got.
Show me the 승민.
Uh, show me the money. I should up.
무대 하기 전까지.
아!
사실 내가 안 떠는 줄 알았어. 하지만 알고 보니까 어젯밤부터 살짝 떨고 있었나.
Unbelievable.
내가 나의 꿈,
나의 꿈,
락스타가 한번 되어보는 거였어.
Today,
이뤘어? Today 이뤘지 마마에서.
락스타. 파이샤! 나 모르는데?
모르는.
You know what? Maybe.
โอ๊ย
I don't know if I'm allowed. But, uh, maybe I might play a little snippet of something that I'm not
โอ้ฉันคิดถึงสำเนียงออสเตรเลีย
I don't know if I'm allowed to. Should I or not? Um, no, of course I'm not allowed to.
กันเด็ก
아, 근데 진짜 짧게 칠게요.
น่ารักจุ้มมากเลยอะผมมาลงเนาะ
เขินอะไรกลัวกลัว
여러분.
เพลงใหม่เลยนะ
그래, 자, 갈게요. 자, 가보겠습니다. Let's go!
น่ารักจังเลยเอ้ยจบแล้ว
น่ารักอุ้ยยังไม่จบ อ่า
จบไปแล้วขอขอบคุณช่อง kimchikim ด้วยนะคะ Thank you so much อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ จริง
ตลกมากเลยอ่ะ
ใช่จริง เหมือนอย่างที่เราเคยทำ Stray Kids Code ไปก็คือขำมาก
คือถ้าจะดูไปเรื่อยๆคือความที่แปลกแบบขำ
จริงจริง แล้วคืออันนี้ก็คือมี moment หลาย ๆ อันที่มาจาก Stray Kids Code เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะได้ทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทำเนี่ยน้องมินน้องหลายคนก็คือปามาบอกว่า พี่คะ อี พี นี้ห้ามพลาดห้ามพลาดแต่ว่าท้ายนี้คือทำทุก อี พี ไปเลย
แต่พี่จด short note ไปแหละ
ว่ามี อี พี ไหนบ้างนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วย อันนี้คือน่ารักมาก ฉันชอบ
ตลกเขาตัดคลิปดีนะ
ตัดคลิปดีมากทุกคนชอบมากไฟเซอร์ ไอคอนมาเลยนะเลิศ
คือแบบแบบพอได้เห็นน้องๆแบบ look ที่แบบเป็นวาไรตี้ look แบบขำๆคือแบบหูคนละทรงกับอยู่บนเวทีเลยอ่ะคือแบบ
จริง ใน เอ็ม วี ก็จะแบบเท่ๆอีก look นึงแต่อันนี้ก็คือทำไมคะ น่ารักบางคนคือตัวโจ
พี่บางชายก็คือแบบ
ตัวโจม
เขาน่ารักมากเลยเวลาเขาไลฟ์อะแล้วเขาแบบเขินๆตลอดเวลาตา
เขาตาหยีเขาตาแบบเขาเขาเขินอะเนาะแล้วเขาแบบน่ารักน่าเอ็นดูมาก จริง
น้องน้องก็น่ารัก
น้องฮันน้องฮันก็คือรับบทสู้ชีวิตมาก
ชีวิตก็สู้กับ
ชีวิตก็สู้กับน้องฮันรับบอลก็ เอ็นดูตอนที่จะไปเนี่ยจอข้างแล้วก็ตก
น่าจะมีร่อง
เขินนะเอ็นดูน้องฮันน่ารักมากฮยอนจินก็คือ
เขาน่ารักมากเลยนะ
น่ารักมาก
แบบ
จริง
เป็นน่ารักอ่ะแบบจุ้มจุ้มแบบเอ้ยกูนี่น่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึงมินก็คือน่ารักฟิลิกก็คือแบบ
ฉันชอบฉันชอบเวลาคุยภาษา
ภาษาอังกฤษกับพี่บังชานสำเนียงออสเตรเลียออสเตรเลีย มันจะมีความแบบอยู่ในคอนิด
เรามีเสน่ห์มากคือแบบโอ้ไม่ไหวแล้วไปดูไปดูแบบในในอินสตาแกรมแล้วเขาชอบมีคัดคัดเวลาเขาคุยกัน
ใช่พี่ชามินก็คือรับบท beauty blogger หนิกผม
แล้วก็อ๋อ mess up แล้ว กะจะเพิ่มยกโคนสักหน่อย
คุณลีโนหล่อมาก
จริงเขาเขายังหล่ออยู่นะเวลาเขาทำหน้าทำตาอะไรอ่ะ
เขาเป็นคนที่หล่อแล้วเขาก็ตลกแต่เขาก็ยังหล่ออยู่อ่ะนึกออกไหมคือเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งๆคือเท่คือหล่อแต่ว่าพอมาในมุมตลกก็ยังมีความหล่ออยู่
จะทำหน้าเบี้ยวหน้าบูดยังไงก็คือยังหล่อ
หล่อน้องไอเอ็นก็คือเป็นมักเน่แต่ว่าพี่ๆก็คือถือว่าให้เป็นแบบมักเน่ on top ก็คือเป็นรุ่นพี่
น้องนำน้องนำให้น้อง
ให้น้องนำเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะตามน้องกินอะไรกินก่อนอะไรเงี้ยเอ็นดูมาก
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
จริง
อยากดู Stray Kids
ใช่เอ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอมาติดตาม
ติดตามกันนะคะ
จะอะไรยังไงต่อไป เรานี้ก็อาจจะเป็นแบบคลิปสั้น
สั้นๆให้คิดถึง
ให้คิดถึงกัน
นี้ moment
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ
ชอบคลิป
ชอบคลิปนี้นะ
นะคะ
คะ แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
หน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย